สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูสาธิตาเพชรสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อแจนค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ
โอ้อยู่ปีสามเหรอคะ
นิติศาสตร์โห
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบเก้าเรียนเร็วหรือยัง
เรียนเร็ว เจอเร็วสิบ
ค่ะหนูหนูเรียน
ไงไหมคะ
เก้า
เร็วค่ะ คือก่อนหน้านี้หนูเคยเรียน high school ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ แล้วเกิดโควิดขึ้นมาค่ะ หนูก็เลยได้กลับมาเมืองไทยค่ะ แล้วก็มาสอบเทียบตอนอายุ สิบหก ปี แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ เหตุผลที่มาเรียนคณะนิติศาสตร์นะคะ ก็คือทางบ้านหนูค่ะ ก็คือเป็นเรียนกฎหมายทางบ้านเลยค่ะ ก็เหมือนเป็นครอบครัวนักกฎหมายค่ะ ก็นิติศาสตร์ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันค่ะ เหมือนทำให้เรารู้สิทธิของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่เสียเปรียบคนอื่นนะคะ แล้วก็การร้องเพลงก็เป็นสิ่งที่หนูชอบค่ะ แล้วก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือหนูร้องเพลงกับคุณยายค่ะ แล้วก็คุณยายก็ส่งไปเรียนร้องเพลงค่ะ ก็เหมือนฝึกเพลงลูกกรุงมาจากคุณยายด้วยค่ะ ก็ได้ร้องด้วยกัน แล้วก็คุณยายของหนูนะคะ เป็นแฟนรายการ The Golden Song ค่ะ ท่านก็อยากให้หนูมารายการนี้ค่ะ ค่ะ เหมือนเสียงเพลงหนูกับคุณยายค่ะ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมโยงกันค่ะ ก็คือคุณยายเป็นโรคอัลไซเมอร์ค่ะ คุณยายหนูจำใครไม่ได้เลยค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกเสียใจนะคะ ที่แบบอยู่ด้วยกันแบบเราจำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ปกติหนูก็จะชอบร้องเพลงให้ยายฟังอยู่ตลอดค่ะ ก็หนูร้องเพลงขึ้นมาค่ะ เหมือนท่านก็จำเสียงหนูได้อะไรเงี้ยค่ะ ท่านก็จะพูดว่าแจนสาธิตาอย่างเงี้ยเลยค่ะ เสียงเพลงมันช่วยจริงๆค่ะ เหมือนทำให้รู้สึกว่ามันอิ่มเอมใจค่ะ ที่แบบเขาจำได้ค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ เพลงที่หนูจะมาร้องก็เป็นเพลงชื่อว่าถึงเธอค่ะ ก็เหมือนอยากส่งไปให้ถึงคุณยายค่ะ จำเรียงถ้อยร้อยคำทำเป็นเพลง ให้วังเวงสนอจิตคิดถวิลขอฝากเสียง ฝากเสี
ยงแทนเสียงพิณ คราใดยินจงนึกถึง ตรึงติดใจ ถ้าอยู่ไหน ฝากลมไป ให้ถึงเธอ ประโลมใจ ไว้ เสมอ ไม่ห่างหาย ระรื่นจิต พิศวาส ไม่คลาดคลาย ฝากเสียงไว้ ชื่นแทนกาย แนบใจเธอ ถ้าอยู่ไหน ฝากลมไป ให้ถึงเธอ ประโลมใจ ไว้เสมอ ไม่ห่างหาย ระรื่นจิต พิศวาส ไม่คลาดคลาย ฝากเสียงไว้ ชื่นแทนกาย แนบใจ เธอ ขอบคุณค่ะ
ว้าว ว้าว
แม่ขาน้องร้องเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก แทบจะไม่ได้เขียนอะไรเลย เขียนว่าเสียงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้ หญิงสูงวัยตื้นตันนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนร้องเพลงดี เสียงดี ชื่นชมค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่โจ้ล่ะคะ
ครับ แจนเป็นคนร้องเพลงสมัยใหม่ เอามาใช้ในเพลงเก่าต้องพูดอย่างนี้นะแล้วเทคนิคเนี่ยมันเป็นเทคนิคของฝรั่งหลายหลายอันเลยซึ่งพี่ชอบแจนสามารถนำเพลงเก่ามาร้องในแบบของเด็กในสมัยนี้และตีความแบบเด็กในสมัยนี้ได้อย่างดีมากๆนะครับอันนี้พี่ชอบจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นเสน่ห์อันหนึ่งซึ่งเด็กรุ่นใหม่มาฟังก็จะได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันมันมันมีความเพราะนะครับแล้วก็พี่คิดว่า ไม่เลวเลยอะครับขอให้โชค
ดูทีวีกดเลข สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป oneD.